เทคนิคการยิงกาวซิลิโคนปิดกรอบประตูบานเลื่อนเข้ากับผนัง การยิงก็จะต้องทำการกดกาวซิลิโคนให้เขาไหลออกมาอย่างสม่ำเสมอ ก็อย่ากดแรงไม่อย่างนั้นกาวก็จะออกมาเยอะทำให้เลอะเปื้อนชิ้นงาน ถ้ากดเบากาวซิลิโคนก็อาจจะออกมาน้อยนะครับ กดแล้วก็ทำการลากลงมาใช้กระบอกเปล่าเก็บส่วนเกิน ใช้นิ้วมือแต่งให้เรียบ ไม่ว่าจะเป็นกรอบกระจกบานไตที่ติดกับกระเบื้องตัวนี้ก็ทำการยิงแล้วก็เก็บกาวซิลิโคนส่วนเกินออก เราไปดูวิธีการยิงนะครับ กดกาวซิลิโคนบังคับให้ออกมาสม่ำเสมอ แล้วก็ลากลงมาเป็นทางยาว หลังจากนั้นใช้กระบอกเปล่าเก็บซิลิโคนส่วนเกินออก ใช้นิ้วมือแต่งให้เรียบอีกทีหนึ่ง สำหรับการยิงกาวซิลิโคนก็จะยิงเป็นช่วงเป็นระยะไม่ว่าจะเป็นกรอบด้านข้างทั้งสองด้าน แล้วก็กรอบด้านบน พวกนี้ก็จะต้องทำการยิงกาวซิลิโคนให้หมดเลยนะครับ